สบายดีพี่น้อง สบายดีสุผู้สุคน สุหม่องสุบ่อน พบพ้อกันอีกแล้วกับช่องน้องเดือน ลงมาวัดตอนนี้ มาซี้จุดว่าสิตั้งธาตุของน้องได้หว่างใด แล้วก็มีพ่อใหญ่อ้อม มาให้คำปรึกษา
นี่ว่านี่อ้ายเฮาว่า
นี่แหละ คันตัว 3,500 นี่แบบนี้
เออ แบบนี้แหละ อัน 2,500 แบบนี้
แบบนี้
ตัวอย่างมาแบบนี้แหละ
เออ ทำแบบนี้
แบบนี้
เออ แบบนี้แหละ หกมาเบิ่งแบบนี้แหละ
หักน้อยรุ่นนี้
หักแต่เฮาอยากได้สีขาว เอาเลยสั่งสีขาว เราว่ายกนะ เอาก็ได้ดอก เรายกดิน
นี่อ้ายนี่ ตีนมันตัวนี้แหละ เฮาสิว่าให้ตกนี้ อ้ายสิพร้อมเฮาบ่
นี่บ่
เออ วางนี่เนาะ เอาวางนี่ก็ได้ เพราะว่ามันมีซานออกมาเนาะ
สวัสดีพี่น้อง กำลังมาเบิ่ง
เอา
บ่อน
หม่องเซาของมัน
น้องไข่ดาว
น้องไข่ดาวเนาะ ลูกไข่ดาวเนาะ กำลังไปเบิ่งหม่องอยู่หม่องเซาเพิ่นมาก็
สบายดี
ก็เลย
สิตั้งหว่างนี้เนาะ
เออ สิตั้งหม่องนี้แล้วก็เลยคำปรึกษาก็คือผู้ใหญ่เพิ่นขึ้น
พ่อใหญ่อ้อม
เลยให้เพิ่น
พ่อใหญ่จอยเฮา
ผู้ใหญ่ว่า
พ่อใหญ่โลด
ก็คือสิ เพิ่นว่า
พ่อใหญ่ พ่อใหญ่แห้งนี่แหละ มา โดย มาเบิ่งนำลูกนำหลาน
โดย โดย
นี่นะ อ้ายว่านี่ได้บ่ แค่พูดบ่
มาแล้วเขาสิแทกเองเขาดอก ว่าต้นไม้ให้เขานี่
โดย
เรียกบ่อนปูน
บัดนี้ผู้ใดแน่สิลงมาเฮ็ดบัดนี้
ก็จะอยากให้ไปเอาปูนเด้มาเมียนสอบหนึ่ง
เออ ไป เฮาสิให้เพิ่นไปเอานี่ คันว่าจะเฮาสิให้
เอาอยู่กับคงปูนสอบหนึ่ง
เอาปูนหยัง
เอาไปซื้อเอาน้ำ
ปูนก่อบ่อ้าย
เออ ปูนธรรมดา
เอาปูนหยัง ปูนแดงบ่ หรือปูนอันเขียว ปูนเทนะ ปูนเขียว
ปูนแดงมันแห้งไวได้
ปูนเขียวอันปูนแดงแบบนั้นนะ ปูนที่แบบมันแห้งๆไว้นั่นน่ะบ่ ปูนหยังก่อน
ปูนแดง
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 ปูนแดงก็ได้อันนั้น อันนั้น
พ่อน้องเดือนสิมาเฮ็ดซอย
สบายดีพี่น้อง
ชอบเท่านั้นก็อ้าย
สอบละ 100 คือว่า
สอบ 100 ปลาย 100 ปลาย 100 นี่ปลายหน่อยๆ แต่คันปูนแดง คันปูนเขียวสอบละ 100
นั่นแหละก็
ปูนแดง 110 บาทบ่
เดี๋ยวเฮาเอาเงินให้ ก็เอาเงินอันนี้แล้วไป
เงินอันนี้ก็บอกเพิ่น
เออ เออ เอาเงินอันนี้แหละ
ก็ให้เพิ่นเบิ่งนำ ถ้ามันเหลือเท่าใดก็เอามาคืนก็เนาะ ก็บอก
เออ ก็แล้วแต่เพิ่นนะ ให้ไปซื้อแล้วก็ซื้อเนาะอ้าย
เอาปูนหินทรายเด้ เอาอยู่ไสบัดนี้
หินว่าจะพัวพันกับ
เออ เดี๋ยวอัน เดี๋ยวย่าสิขึ้นไปหาผสม
เออ เอาอันพอดีหินทรายในวัดเฮาก็เหลืออยู่เนาะ
กับบอก
ก็สิ
ก็นอนบ่าวเอานี้นะ
บอกกับขอนำเพิ่น เพิ่นก้อนเท่าใด
เพราะว่าเพิ่นสิเอามาเฮ็ดหัวแจกนี่นะพี่น้อง เฮาก็สิแทนทุนเอาเนาะ เพราะว่าเพิ่นก็สิยังสิได้สร้างหลายอยู่ ก็บ่เป็นหยังดอก เอาพอส่ำเฮ็ดธาตุก็บ่หลายปานใด สิมาก่อตีนไว้ซะก่อน แล้วก็มาได้ธาตุมาก็ได้ตั้งเลย
ไปขอซื้ออิฐมันเพิ่นนี่แน่ เพิ่นเอาก้อนเท่าไรเพิ่นซื้อมาก้อนเท่าไร
อิฐเอาอิฐตัวนี้บ่อ้ายเฮ็ด
อิฐตัวนี้ก็ได้
อีตัวนี้ก็ได้
มันก็แข็งแข็งเนาะนะบ่าว
ถ้าเพิ่นให้นะ ถ้าเพิ่นบ่ให้ก็เอาในห้องสิบ่อย่าใต้ก็เอาบ่มันง่ายแหล้ว
ก่อตีนนี่สิก่อเป็นผักแบบนี้บ่หรือว่าสิก่อเป็นอันสั้นแนวนี้
เออให้เฮ็ดแบบนี้
ฝากแบบนี้ฝากแบบนี้
เอาเป็นผักแบบนี้เนาะ
เอาไปให้อันพ่อเฮา
ให้พ่อบอกฮะ เออ
นี่แหละ
ตัวเองเนี่ย2,500ยันแบบนี้ตัวเอง
ไปซื้อปูน
นี่ก็
มันบ่มีระเบียงบ่เนาะอ้ายเนาะ
ได้จกขึ้นพี่น้องเอ้ยเงินที่
เงินที่เพิ่นซอยเรือมา
เพิ่นช่วยเหลือมาก็ได้จกไป
จกไปเทื่อเล็กเทื่อน้อยเนาะ
เพราะ ว่าบ่มีเงินก็เลยได้เอาเงินจำนวนนี้เด้อพี่น้องเอ้ย200
แม่น
บาทเด้อพี่น้องเอ้ยถ้าว่า
จกไปซื้อธาตุนะเท่าไรปู่
ก็ 2,500
2,500เออกะถาเบิ่งทารุ่นเบิ่งว่าธาตุสิน้อยใหญ่ส่ำใดเนาะ
แต่ 2,500เพิ่นก็แถมปูนให้สอบหนึงเพิ่นว่า
เอ อ
ทางทำบุญมาเพิ่นก็เลยก็ขอบ
เออแม่น
แถมปูนให้สอบหนึง
สองสอบคือสิพอเนาะเราไปซื้อเอากระสอบหนึ่ง
เงินที่ นะที่เพิ่นให้มามีน้ำใจให้มาก็หาได้จกไปอีกเด้อนี่บอกพี่น้องเลยก็ว่า
<laughs>
ไปซื้อปูนมันบ่มีพี่น้องเอ้ย
เพิ่นบ่ได้ไปใช้อย่างอื่นพี่น้องมีแต่ใช้เกี่ยวกับงานของน้องเนาะ
ถ้าว่ามัน เหลือน้อยหรือหลาย
อืมหาแล้วยังว่า
ก็สิบอกกับพวกกันเอื้อยน้องนี่แหละเป็นไงก็สิบอกกับน้อง
โดย ก็สิได้ถ่ายอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆเนาะเหลือน้อยเหลือหลายก็
ก็สิติดตามกันตลอดจะพง
แล้วเบิดพู้นแหละ <laughs> โดย
แล้วให้มันแล้วเบิดหั่นแหละ แล้วก็ขอขอบคุณหลายๆสำหรับพี่น้องที่ว่าให้มาก็ได้
โอ้ย ของแล้วถั่วหัวดีไปแล้วพี่น้องเอ้ย
ที่ให้มาก็ได้
เออ
อ่ะนี่แหละ
ให้พ่ออีร้อยไปซื้อ
เพ่งมันไม่ได้ง่าย
เออ
มันแล่นมา
แม่
ขอบคุณ
นี่
ก็มา
หลายๆพี่น้องที่ว่านั่นก็ได้
มานี่แล่นมา
โดย
เออนั่นแหละจะว่าแล่น
ถ้าเบิ่งบัดเพิ่นเอาถาดมาเนาะบัดนี้เออ
นั่นแหละ จังเพิ่นก็เอามาก็นั่นแหละแนวนะ
เออเยอะเพิ่นเอา
นี่ปู่กับพ่อน้องเดือนก็เสียหญ้าเรียบร้อย
คัน ถ้าเอาเงินก็ถ้าอันน่ะ
ก็ยังรอย่าเพิ่นขึ้นไปปรึกษากับผู้ใหญ่บ้านเนาะเฮาสิแทนทุนเอาหินกับทรายในวัดนี้แล้วก็บล็อกในวัดนี้เพราะว่า
น้ำมันก่อนยายลงมาก่อนนะ
มันไปซื้อยากเนาะช่วงนี้ก็ยามฝนอีกอย่างรถรางพาหนะเฮาก็บ่มี ก็สิแทนทุนเอาในวัดนี้ ก็สิมาเฮ็ด ยังรอเพิ่นยังขึ้นไปหาผู้ใหญ่บ้านตอนนี้บ่าวขวัญก็มา
สบายดีพี่น้อง
เพิ่นมายังวะ มามีข่าวดีบ่ <laughs>
มาเบิ่งอ้ายและว่า
มาเบิ่ง
บ่ได้มันเหมาะมันสมหรือว่ามันควรน้อย
แม่น
แม่นแล้ว
ก็พอดีเนาะวางนี่ทางออกทางเข้าก็สะดวกนะพอดีเลยนี่
พอดี คือว่า ก็คือสิเหมาะสมอยู่ดอกพี่น้องเอ้ยอันหม่องวาง
เออแม่น
ให้ลูกไข่ดาวเนาะกำลังว่าหาเพิ่น
น้องอยู่นี่ <laughs> เฮาก็ โทรไปเปลี่ยนเอาถาดพี่น้อง
เบิ่งว่า เพิ่นว่า
เอาใหญ่กว่าเก่า
มากเลยว่าลำบากแล้วอย่ามันน้อยไปจักคือว่าจังได
ก็สิแบบนี้
แม่น
ก็
สั่งนี้แหละ3,500
เออส่ำนี่พอดี
คืออยู่ด้านหลังนั่นแหละเนาะที่เฮามองเห็นกับน้องที่ไปติดตามเบิ่งหั้นนะตาก็
แม่น
ให้เห็นหั้นแหละจังว่านะครับทางเบิ่งก็
กะถ้า
ที่ว่า ตะกี้ว่าสิเอา2,500พอขาดก็เลยเว้ากับน้องเลยว่าน้องว่าเอาแบบนี้ซะก็เพิ่นเลยเปลี่ยนใหม่เป็นราคา
อย่ามันน้อยโพดเนาะ
มันน้อยแล้วก็
กะท่า
ขอขอบขอบใจหลายเพิ่นเพิ่นให้มาพี่น้องที่ว่ายังก็มาแล้วก็ขอขอบขอบใจหลายๆทุกสิ่งทุกอย่างเด้อ
สาธุเนาะ กะท่า
ให้บุญคำนำชูที่ยัง
ถ้ารุ่นเบิ่งเนาะบัดนี้ถ้าเบิ่งธาตุตอนเพิ่นมาส่ง
โดยก็รอแต่เพิ่นมาส่งเท่านั้นแหละพี่น้องเอ้ย
เพิ่นยังไปเอาธาตุเพราะว่าก็หม้องเราไปส่งหั้นแหละเพิ่นก็ไปเอาอีกบ่อนหนึ่งมาส่งเรา ให้เราไปเอาเองเราก็บ่มีรถลากพาหนะเนาะก็ต้องรอเพิ่น นี่ตอนนี้ก็ น้าบ่าวขวัญเพิ่นสิไปตลาด
พ่อบ่ห้ามหาแล้ว
ยายเพิ่นก็ให้500
ว่าอีก
บาท
ว่าเพิ่งจบก่อน
ให้ไปซื้อหมากไม้แล้วก็ซื้อกุ้งมาใส่ผ้าขาวให้น้อง
สบายดีพี่น้อง
โดย
ใช้เวลาเฮาลงจำหันยามมื้อเช้าเนาะ
กุ้งสิ
หรือว่าแต่ง
ว่า อันน่ะสบายดีพี่น้องเนาะอันน่ะคันถ้าว่าอัน
แต่งข้าวไปอันส่งหัน
ส่งเขาไอ้นั่นก็ถือว่ากวิตมื้อนี้แต่ว่าเลิกจังได
ลุกมือแรง
แม่นวิทย์มื้อแลง
แนะก็ อันก็เลยอยากให้กุ้ง
พอดีซื้อกุ้งมาให้เพิ่นเลย
ซื้อกุ้ง
มาให้น้องแหน่หั้นนะ
เพิ่นอยากกินกุ้ง
แม่นเพิ่นอยาก
กุ้ง
กินกุ้งแต่ว่าเอื้อย
กุ้ง
แล้วก็กับอัน
อิหยัง
ลูกชิ้นยัง
ลูกชิ้น
ลูกซี่
พักดอกพักแดกนะฮะ
ชิ้นฮอทดอกฮอทแดกที่เป็นแดงๆหั้นนะ
ฮอนดอกหั้นแหละ
เออแดงๆหั้นนะ
คืออ่าน10,000หรือเท่าก็ยากดอก
นั่นอันน่ะพอ
5,000 10,000
ลูก
แบบว่า
เนาะ
ชิ้น
ให้น้องได้พบได้กินหั้นนะเนี่ย
ลูกชิ้นแล้วก็กุ้ง
อยากเป็นว่าตายแต่ยังอยากทำเอ้ยเป็นห่วงเป็นกรรมเป็นเวร
อยาก กระปุ้นจักหน่อยหนึ่งก็ได้ กระปุ้น
เออข้าวปุ้นนำ
เออกระปุ้นนำ
ข้าวปุ้นอัน
ข้าว
เอา
พูด
ปุ้นน้
ใน
ถ้ามัน
ตอนบ่
เออ
5,000 นี่นะ
ำข้าวปุ้นน้ำบ่
โดยกับอัน
ข้าวปุ้นน้ำ
ก็
แล้วก็หมากไม้เนาะ
มีเพิ่นมัก
มาตรา 5,000นี่นะหำด้วย
มักไม้ก็ มักเงาะ จักสิ5,000กีบหรือว่าแล้วแต่นะเพราะว่าให้เพิ่นในพาเขานะ
แม่น แม
น้องอ่ยากอ้ายอยากให้น้อง
น
เออเดี๋ยวเฮาอยากให้
กินหยังก็ซื้อเอาหักบ่ให้ เอาแต่พอจำว่าหาใส่ช่วยหน่วยช่องหน่วยนะหำมันก็บ่มี
เด้อ มักเงาะ
ขออันนี้เนาะ
ปัญหาหยังมากมายหรอก
เออ มักเงาะ ลูกชิ้น
แม่น
พี่น้องเอ้ยลูกนั่นแหละที่มาใส่พาเขาให้ลูกไข่ดาวเพิ่นแนวเพิ่นมักหั้นนะเพิ่น
ว่าเฮาก็สิขึ้นไปพร้อมกันกับปู่เพิ่นเลย
โดย
แล้วก็มี
ก็
จมจนตายอยากนะ
ข้าวปุ้น
พอปู่
โดย
สิขึ้นไปพร้อมกันกับปู่บอยเพิ่น
แล้วก็มัน
เออๆ
จักหน่อย
มึงเอาเพิ่มอีกบ่ฮะมึง
พอแล้วเอ้ยพอแล้ว
บ่พอแล้ว
เอาไว้ใช้จ่ายอย่างอื่น
หากระจกออกไปนี่
500
อัน
พอเป็นพอที่ว่ามัน
500แล้วก็
ซื้อปูน
เพราะ
อันคือกูกับ200กันเรือ
200 ก็เหลือมา
เหลือขึ้นมาก็
มาเรือขอ
เหลือมา
มาก็เรือมาเนี่ย
นั่นแหละ
ก็ไว้ซื้ออัน
เรือมาเขาได้นี่ก็
เอ็มดอกเอ็มร้อยให้ เพิ่นกิน
90 บาทแต่ว่า
ให้ผู้เพิ่นมาเฮ็ดอันนี้กินเนาะ เอ็มดอกเอ็มร้อยให้เพิ่น
โทรมาหาเฮาทีนี่
แล้วเพิ่นก็มีข่าวดีอยู่กะ
ว่า
รุ่นเบื้องต้นต่อไปแหละพี่น้องเอ้ยฝากติดตามไปเรื่อยๆเนาะ
แต่ของ
ส่องน้องเดือนก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องแม่น้องเดือนถ่ายก็อยากได้คือหมู่ก็อยากได้มาซอยเหลือ บ่ได้ก็บ่เป็นหยังเฮาก็บ่ได้เสียใจได้มาทางช่องอื่นเฮาก็ดีใจแฮงเลยพี่น้องดีใจหลายเลยที่ได้ซอยย่า
นั่นก็ขอบพระคุณหลายๆสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่ว่าช่วยสู้มาสาธุให้
โอ้ยขอบพระคุณหลายเด้อพี่น้องเอ้ยสาธุ มาช่วยยากขะเนาะยากจน
ขอให้สำหรับทุกอย่างที่ว่าการงานก็ให้สภาพความราบรื่นเด้อให้บุญคำนำสู่สา
สาธุเนาะ
ธุสุขภาพแข็งแรง
อันนั้นก็ เอื้อยคันแม่นว่าเขามา ส่งอันอิหยังก็
จงทาสบ่
ธาตุก็เอื้อยก็เบิ่งนำเขาเด้อ
อืม
เฮาสิปู่เพิ่นแชตเอาเฮาเฮาสิออกไปพู้น
อืม
แล้วก็สิขึ้นปากช่อง
อืมๆ
อื
ก็หั้นแหละ
ก็สิไป
น้อยก็มียังให้เจ้ากับพ่อพันนางที่
โดยเฮาก็
แรกเขาจะคอยมาเฮ็ดกันดีๆว่ามันค่าใช้จ่ายเท่าไรเท่าไรจังคอยเบิ่งกันว่าฮอดมื้อมันเบิดเท่าใดเฮาอยากฮู้
โดย
แล้วก็เฮ็ด
ให้อยากฮู้ตัวเลขมาเนาะ
ฮู้ตัวเลขบัด
อยากฮู้ค่าใช้จ่าย
มันเบิดเท่าไรแล้วก็เฮาก็เสือเด็กมอบ หลังจากมันเสร็จงานแล้วก็มอบให้เอื้อย
โดย
อยากฮู้ว่ามันสิเหลือเท่าไรได้เท่าไรหั้นนะ
แม่น สิบ่พอบ่หรือว่าสิเหลือก็เฮาก็อยากฮู้เนาะแต่จังได๋ก็ต้องได้มอบให้ยายเพิ่นคือเก่าแต่เฮาอยากฮู้ค่าใช้จ่ายเนาะ
ฉะนั้นมันก็
ก็ถ้ารุ่นเบิ่งผู้ใดตอนเพิ่นเอาถาดมาเนาะพี่น้องก็ใส่เพิ่นเฮ็ดไปเรื่อยๆกับปู่กับหลานเคยเฮ็ดสองคน
เอาแบบนี้ยังเนาะ เพื่อเฮาบ่มีว่า
<laughs>
ขาดนั่นแหละหากแต่มันกันสีแดงแบบนี้แหละเนาะ
มาเอ้ยมาแล้วก็
แล้วก็บ่าวควายเพิ่นก็สิขึ้นปักซองเนาะพี่น้อง ยังบ่แล้วบ่ทั่วอยู่พี่น้องเอ้ยยังรอ จักเลย ยังรออยู่ตอนนี้
ใส่น้ำแล้วก็จะเอาหินมาใส่แล้วก็สิกู
สิมาไว้
เออมาก็บ่อาปานนั้นนะ
ไปหาน้ำมาแล้วก็เทถาเพราะว่าถาดก็ยังบ่มาตอนนี้ก็บ่ายโมงเลยพี่น้องเอ้ยยังบ่มาอยู่ถาดเฮาก็ อาจสิเป็นตอนแรกเนาะจังสิได้ถ่ายให้เบิ่งถาดมาเฮาก็สิได้ เมียนสิได้มาปูนมาหยังแล้วก็ไปกินข้าวกินน้ำบัดนี้เอาล่ะพี่น้องมาฮอดนี้ก็สิได้ลาเลยเนาะใครที่เข้ามาเบิ่งก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
มันบ่แล้วง่ายเนาะถ้าเบิ่งคลิปต่อไปพี่น้องเอ้ย
แม่น ติดตามไปเรื่อยๆเนาะ
แม่น
ไปเลยพี่น้อง
สองคนกับผู้เฒ่า
พบกันคลิปหน้าเนาะกับสบายดี